อย่างที่หลายคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าเกม Red Dead Redemption 2 มันไม่ได้มีแค่เรื่องคาวบอยหรือการปล้นรถไฟ แต่มันเนี่ยเต็มไปด้วยความลึกลับเรื่องแปลกๆที่บางทีเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่ามันเนี่ยตั้งใจหรือเป็นแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้น และอีกหนึ่งเรื่องหลอนที่ผมไปเจอมาคือหญิงแก่ปริศนาในชุดผ้าคลุมสีดำที่สุสานเมืองเซนต์เดนิสเธอไม่พูดไม่ตอบโต้วิ่งหนีทุกครั้งที่เจอ และบางครั้งก็หายตัวไปต่อหน้าต่อตาแบบไม่มีเหตุผล อยู่กับผมเจนะครับและในคลิปนี้เราจะไปหาคำตอบกันนะว่าเธอคือตัวอะไรกันแน่ คือเรื่องทั้งหมดมันเริ่มมาจากที่ผมกำลังจะไปช่วยแจ็คนะครับลูกชายของจอห์นใน quest ที่มีชื่อว่า Angelo Bronte A Man of Honor
Chi sono sti buffoni?
ซึ่งมันเนี่ยจะอยู่ใน chapter 4 เป็น quest ที่เรากับจอห์นต้องเข้าไปปล้นของในสุสานตามคำสั่งของบอนเต้นะครับเพื่อแลกกับตัวลูกชายของจอห์นที่ถูกจับมาเป็นตัวประกัน ซึ่งเมื่อไปถึงแล้วเกมมันจะให้เราเริ่มค้นหาสมบัตินะบรรยากาศของสุสานมันก็ดูจะน่ากลัวปกติของมันอยู่แล้วนะครับทั้งเสียงหมาหอนเสียงคนร้องไห้ด้านในสุสาน เมื่อเดินเข้าไปด้านในเนี่ยสิ่งแรกที่ผมเจอคือหญิงแก่ใส่ชุดสีดำที่เมื่อผมหันไปมองแล้วเธอกลับวิ่งหนีไปนะครับแต่ในตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคิดว่ามันอาจจะเป็นแค่ NPC ธรรมดาปกติทั่วไปและเรื่องเนี่ยมันก็เริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อผมได้เจอกับหญิงแก่ชุดดำอีกครั้งลักษณะของเธอเนี่ยจะใส่ผ้าคลุมสีดำมีหน้าที่แก่เหี่ยวย่นตาเนี่ยบอดหนึ่งข้างที่คราวนี้เนี่ยเธอได้เดินหนีหายไปในมุมมุมหนึ่งของหลุมฝังศพแบบไร้ร่องรอยเลยนะมันทำให้ผมเลือกที่จะไม่ทำ quest ต่อนะครับและตัดสินใจที่จะเดินตามหาเธอคนนี้แทนและหลายครั้งต่อหลายครั้งหลังจากที่เจอเธอเนี่ยเธอจะวิ่งหนีหายไปทุกทีนะครับไม่มีครั้งไหนเลยนะที่ผมตามเธอได้ทันจนกระทั่งมันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งนะที่จู่ๆเนี่ยเธอก็ได้หันหน้าวิ่งกลับมามันเลยทำให้ผมเนี่ยได้โอกาสที่จะจับตัวเธอไว้ และดูเหมือนจอห์นจะไม่มี reaction กับผู้หญิงคนนี้เลยนะครับเหมือนเราเนี่ยเห็นเธออยู่แค่คนเดียวซึ่งสิ่งที่มันน่าประหลาดใจเนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นเพราะจู่ๆเนี่ยเธอก็ได้หายตัวไปต่อหน้าต่อตาทั้งที่โดนจับมัดเอาไว้ด้วยซ้ำนะครับและก็ได้ไปโผล่อยู่ทางด้านซ้ายมือของผมแล้ววิ่งหนีไปซึ่งพอมันจบ quest ไปแล้วเนี่ยแต่ความคาใจผมมันยังไม่จบนะครับเลยได้กลับมาเล่น quest นี้ใหม่อีกครั้งโดยที่ครั้งนี้เนี่ยผมจะลองจัดการกับเธอให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลยว่ามันจะตายไหม ไม่นานนะครับหลังจากที่ผมพยายามอยู่สักพักผมก็ได้จับตัวเธอได้
Okay now.
แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าหลังจากที่ผมได้กระหน่ำปาของมีคมใส่เธอเนี่ยเธอกลับไม่เป็นอะไรเลยนะไม่แม้แต่ที่จะร้องสักแอะนะครับซึ่งตามหลักแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้เลยนะ พอถ้าไปเทียบกับ NPC ทั่วไปเนี่ยแค่ทีเดียวมันก็หลับยาวแล้วนะครับนี่ล่อไปเป็น10 ครั้งแต่ไม่เป็นอะไรเลยหรือมันอาจจะยังไม่พอผมเลยลองจัดให้มันไปเกือบ100 ทีนะครับแต่ก็ไม่เป็นอะไรเหมือนเดิมเลยนะและถ้าเราลองยิงหรือเผาดูล่ะมันจะเป็นยังไง ผลลัพธ์ก็คือเธอไม่เป็นอะไรเหมือนเดิมนะครับแต่เพราะเสียงมันดังเนี่ยเลยทำให้จอห์นด่าและเราเนี่ยก็ต้องเริ่มทำ quest ใหม่และวิธีสุดท้ายที่ผมจะลองคือถ้าเราทำด้วยตัวเองไม่ได้ก็ลองให้สัตว์ทำมันดูแล้วกันซึ่งสิ่งที่ดุร้ายและอันตรายมากในเกมนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเจ้าหมีกริซลี่นะครับหลังจากที่ผมได้พยายามให้มัน2ตัวมาเจอหน้ากันในที่สุดผมก็ได้เห็นฉากที่ไม่มีทางเกิดขึ้นได้เองตามปกติแน่นอนนะเพราะหมีกริซลี่ตัวนี้มันได้พุ่งเข้าไปขย้ำหญิงแก่เข้าอย่างจังเหวี่ยงไปมาชนิดที่ว่ามันไม่น่ารอดนะครับแต่เชื่อไหมครับว่ามันไม่เป็นอะไรเหมือนเดิมเลยนะถึงอย่างนั้นนะครับที่ร่างของหญิงสาวก็ยังคงมีร่องรอยของการโดนทำร้ายจากหมีอยู่นะทีนี้เนี่ยก็น่าจะพูดได้เต็มปากแล้วนะครับว่าเธอนั้นเนี่ยเป็นอมตะและทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆซึ่งผมเองก็เริ่มที่จะเหลืออดกับมันแล้วนะครับเพราะทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยนะจะวิ่งตามก็ไม่ทันโดยคราวนี้เนี่ยผมได้เปลี่ยนวิธีการใหม่นะครับโดยใช้เป็นมุมมองของกล้องและไล่ตามแทนซึ่งหลังจากที่ผมสังเกตมาหลายรอบเธอจะหายไปทันทีนะครับถ้าเราไม่ได้มองหรือถ้าหันกล้องไปทางอื่น และสุดท้ายเนี่ยผมก็ได้พยายามที่จะเอามุมกล้องให้มันสูงขึ้นเพื่อที่จะได้เห็นทุกการเคลื่อนไหวของเธอแบบชัดๆ และในที่สุดนะครับผมก็ได้เห็นสิ่งที่เป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดเพราะจู่ๆเนี่ยเธอดันวิ่งหนีหายไปในกำแพงเฉยเลยนะซึ่งมันก็น่าจะชัดเจนและพอจะพูดได้แล้วนะครับว่ามันไม่ใช่ NPC ปกติแน่นอน และเมื่อผมกลับมาใหม่ในตอนเช้าของอีกวันก็ไม่เจอเธออีกเลยนะจะมีอยู่แค่หมาตัวหนึ่งที่เป็นขี้เลื้อนเลือดเต็มตัวแค่นั้นนะครับซึ่งไม่ว่าจะกลับมาอีกกี่ครั้งในตอนกลางวันหรือกลางคืนเราก็จะไม่พบเจอเธออีกแล้วนะทีนี้เนี่ยมันเลยเกิดคำถามนะครับว่าเธอเป็นผีหรือบั๊กกันแน่จากที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ยอ้างอิงจากกลุ่มผู้เล่น Red Dead Redemption 2 ใน Reddit มันจะมีอยู่2ทฤษฎีหลักด้วยกันนะ ด้วยกลุ่มแรกนะครับเขาเชื่อกันว่ามันเป็นผีจริงซึ่งผู้เล่นจำนวนไม่น้อยเลยนะมองว่าเธอเป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติหรือวิญญาณแม่ไม้ที่ทาง Rockstar Games เนี่ยใส่มาเป็น Easter egg แบบเดียวกับเรื่องผีอื่นๆซึ่งหลักฐานที่สนับสนุนทฤษฎีนี้ก็คือความผิดปกติด้านความเป็นอมตะของเธอเหมือนที่ผมได้ทดลองไปก่อนหน้านี้นะไม่ว่าเราจะใช้มีดขว้างหรือขวานปาลงไปกี่ครั้งตัวละครนี้ก็จะไม่เป็นอะไรเลยนะครับและยังคงวิ่งหนีต่อไปได้อย่างไม่น่าเชื่อต่างจาก NPC ปกติที่โดนโจมตีหนักขนาดนี้ก็คงจะไปตั้งแต่ครั้งแรกนั่นแหละทำให้หลายคนเนี่ยเชื่อนะครับว่าเธอเป็นผีที่ไม่มีวันตายเหมือนผีตัวอื่นในเกมนี้นั่นแหละ และที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือเธอมีความคล้ายคลึงกับตัวละครลอนน่าเลเวอร์ในหนังเรื่อง Drag Me to the Hell ตัวละครที่มีใบหน้าเหี่ยวย่นและมีตาบอดหนึ่งข้างเหมือนกันซึ่งพอเป็นรูปนี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันมีความคล้ายกันมากเลยนะก็ไม่รู้แหละมันอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญก็ได้ ทฤษฎีที่ 2 พวกเขาเชื่อกันนะครับว่าเธอเป็น NPC ที่ถูกตัดเนื้อเรื่องหรือบั๊กของเกม เพราะด้วยเหตุผลที่ว่าหญิงแก่ชุดดำคนนี้เนี่ยเธอไม่มีเอฟเฟกต์โปร่งใสหรือเงาสีจางๆแบบเดียวกับผีตนอื่นในเกม ที่จะมีลักษณะโปร่งใสและจางนะครับแต่กลับกันเนี่ยเธอดูเหมือนเป็นคนธรรมดาซะมากกว่าทำให้มีคนเนี่ยสันนิษฐานกันนะครับว่าเธออาจเป็นเพียง NPC หญิงชราที่ระบบของเกมเนี่ยวางเอาไว้ให้เป็นตัวล่อหรือเป็นยามเฝ้าสุสานจากพวกแก๊งโจรขโมยศพแต่ภายหลังทีมงานก็ได้ตัดบทบาทของเธอออกทว่ายังคงเหลือสคริปต์ให้ปรากฏตัวแบบผิดปกติในภารกิจนี้ จึงดูคล้ายกับผีโดยไม่ได้ตั้งใจ อีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจนะครับอ้างอิงจากช่องของ Strange Man เขาได้บอกเอาไว้นะว่าเธอมีไฟล์เสียงและแอนิเมชันที่ถูกลบออกไปจากไฟล์เกม ซึ่งเดิมทีเนี่ยเธอนั้นได้ถูกวางไว้ให้เป็นเหตุการณ์ที่ 3 ของ quest นี้และได้ถูกตัดบทไปซะก่อน ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้จำลองฉากที่น่าจะเกิดขึ้นเอาไว้ด้วยนะครับเอาเป็นว่าอันนี้เนี่ยเพื่อนๆไปดูในช่องเขาได้เลยนะครับซึ่งจากข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้ลองสังเกตและทดสอบมาเนี่ยก็พอจะสรุปได้นะครับว่าหญิงแก่ชุดดำคนนี้เธอน่าจะถูกเขียนสคริปต์ให้หายไปทันทีหากเราไม่ได้มอง แล้วก็จะถูกรีเซ็ตตำแหน่งไปสุ่มเกิดด้านหลัง หรือในจุดอับสายตาใกล้ผู้เล่นทันที นั่นเลยเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมพอเราหันหลังกลับไปเนี่ยถึงได้เจอเธอซ้ำๆได้ตลอด และไม่ว่าเราจะใช้วิธีการไหนก็ตามนะครับพยายามที่จะจัดการกับเธอ เธอก็จะไม่เป็นอะไรเลยนะ เพราะตัวละครนี้เนี่ยถูกตั้งค่าให้เป็นอมตะมาตั้งแต่แรกทำให้ทั้งการโจมตีหรือแม้แต่สัตว์ร้ายก็ไม่สามารถที่จะกำจัดเธอได้จริงๆ และจากข้อมูลที่สเตนแมนขุดไฟล์เกมมานั้นก็พอจะพูดได้นะครับว่าเธอคือเหตุการณ์ที่ 3 ของ quest สุสานที่ถูกตัดออกไป เหลือแค่ตัวละครกับพฤติกรรมประหลาดๆทิ้งเอาไว้ให้ผู้เล่นเจอแบบนี้เท่านั้น ดังนั้นเนี่ยจะมองว่ามันเป็นผีก็ได้นะครับ หรือจะบอกว่ามันเป็นบั๊กก็ไม่ใช่ซะทีเดียว เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันเกิดจากสคริปต์ของเหตุการณ์ที่ถูกลบไปแล้ว แต่ยังคงทำงานค้างอยู่ มันเลยไม่ใช่ความผิดพลาดของเกมโดยตรงนะครับ ถึงอย่างนั้นนะครับจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยทาง Rockstar Game ก็ไม่เคยออกมาแถลงหรือบอกใบ้ใดๆ เกี่ยวกับผีสุสานเซเดนิสตัวนี้เลย กลุ่มผู้เล่นจึงต้องตีความกันเอาเองซะมากกว่านะ และไม่ว่ามันจะเป็นฟีเจอร์ที่ตั้งใจก็ดีหรือหลงเหลือมาก็ดีเนี่ยผีผู้หญิงชุดดำคนนี้ก็ได้กลายเป็นตำนานเรื่องเล่าขนหัวลุกในหมู่ผู้เล่น Red Dead Redemption 2 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะด้วยความยากที่จะพบเจอและความพิศวงที่ยังหาคำอธิบายแน่ชัดไม่ได้นั่นเอง และเพื่อนๆล่ะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ในลักษณะไหนหรือคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ